The twenty-one Irrefutable Laws of Leadership กฎ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ไม่มีผู้นำคนไหนปฏิเสธได้ John C. Maxwell ความเป็นผู้นำมิใช่ ผู้คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับความเป็นผู้นำ โดยคิดไปเองว่าคนที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้นำหรือตำแหน่งระดับสูงคือผู้นำ บางครั้งมันก็เป็นเช่นนั้น แต่จริงๆแล้วตำแหน่งไม่ค่อยมีความหมายนักในเรื่องความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถยกให้แต่งตั้งหรือมอบหมายให้กัน แต่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีอิทธิพลต่อผู้อื่น มันไม่ใช่สิ่งที่จะบีบบังคับกันได้ เราต้องสร้างมันขึ้นมาเอง สิ่งเดียวที่ตำแหน่งมอบให้ได้ก็คือ ช่วงเวลาสั้นๆ โดยที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ช่วงเวลานี้ในการยกระดับอิทธิพลของตัวเอง หรือจะบั่นทอนมัน